ก่อนสิพาลงทะเลก่อนสิไปทะเลวิไลก็สิพามาเบิ่งห้องเนาะจ้ะว่าห้องที่พักเป็นจั่งใดค่ะ สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เป็นโทนสีขาวสีเขียวเนาะค่ะที่พักที่วิไลกับพ่อใหญ่พักอยู่นี่ก็คือเมฆไม้วิลล่าเนาะค่ะอยู่ที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยองเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันพ่อใหญ่กำลังนั่งอยู่ว่าสิเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ว่าซั่นวิไลก็ขอถ่ายถ่ายถ่ายไปนะคะโอ้น่ะพระเอกกำลังเช็กกำลังนั่นอยู่ว่าเฮาสิไปอ่าเกาะช้างจั่งใดว่าซั่นว่า
Hello Thailand.
Morgen, สวัสดีครับ Hello, welcome to Thailand.
Wo wohnt
Welcome to Rayong.
Wo wohnt du jetzt?
Ich wohne in Rayong.
Wohin in Rayong?
Wohin?
Mhm.
Im äh, Kiam Beach Resort oder so ähnlich.
แม่ลำพึง หาดแม่ลำพึง
Was?
แม่ลำพึง
Melampeng.
<laughs> หาดแม่ลำพึงซักมัน
Melampeng.
แม่ลำพึงบีช
Melampeng Beach. Me, Meam, Meram Beach.
แม่ลำพึง
Merampeng Beach.
บีช <laughs> หาด
Merampeng Beach.
ไทยแลนด์ซัก หาดแม่ลำพึง
Mela, Merampeng Beach.
หาดแม่ลำพึง
Hart Merampeng
เนี่ย
Beach.
นิกบีชบีชอิท
Merampeng Beach.
นายหาดแม่ลำพึง
Her
<laughs> อ้าวนี่นี่นี่
เว้าไปแล้วสอนไปแล้วก็บ่แล้วดอกค่ะ เพราะว่าสำเนียงฝรั่งจั่งใดก็คือสำเนียงฝรั่งเนาะเนาะค่ะ สอนให้เว้าสอนให้คุยซั่วว่าสิได้เป็นภาษาไทยก็คือสิอีกโดนอยู่ค่ะ เพราะว่าจั่งใดเพราะว่าพ่อใหญ่เลาเป็นว่าบอกปึ๊บเว้าปั๊บเลาก็ลืมค่ะพี่น้องค่ะพาออกมาเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะพี่น้องว่ามาเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะว่าสภาพรอบข้างๆของที่พักเป็นแบบใด มองออกไปข้างนอกก็สิเป็นหาดเนาะค่ะเบิ่งช่วงนี้ก็อะมันก็สิเป็นอ่าคนบ่ค่อยพักหลายเนาะค่ะในที่พักก็พอมีฝรั่งพอได้เห็นเนาะค่ะย่างประปรายเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้หลายอีกอย่างช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วมันเป็นช่วงที่อ่า low season เนาะค่ะพี่น้อง low season ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเขาเจ้าบ่ค่อยได้ holiday เนาะค่ะบริเวณที่พักรอบๆที่พักก็สิเต็มไปด้วยต้นไม้สมกับที่ว่าเมฆไม้วิลล่าอีหลีล่ะค่ะเพราะว่ามีแต่ต้นไม้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องคะ Welcome to ระยองค่ะ Welcome to ระยองหาดแม่ลำพึงนะคะพี่น้องคะวิไลกับภาพพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาตั้งแต่อ่าเมื่อวานนี่แหละค่ะมานี่คลิปก็ได้ออกไปมือของอ่าวันเสาร์นะคะเนาะออกไปแล้วอ่าวันที่ห้าเนาะค่ะเนาะวันที่ห้าวิไลกับผ้าลูกผ้าเต่าผ้าล้านผ้าน้องผ้านุ่งผ้าพ่อใหญ่นะคะเนาะพากันไปเฮ็ดบุญอยู่อ่าวัดอ่าอีหยังเนาะ วังน้ำเย็นเนาะค่ะวัดวังน้ำเย็นสารคามเนาะค่ะเนาะก็เป็นวัดอ่าใหญ่วัดหนึ่งที่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอ่าในตัวจังหวัดมหาสารคามอีกวัดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะบาทนี้เอานางก้อนนางก้อนนางก้อน บานนี้อ่าบานนี้
Bani. Bani.
บานนี้กับมื้อนี้นะคะเนาะมื้อนี้ก็ตื่นมาจากกระสวยน้อยถ้าถามว่าเช้าบ่ก็บ่เช้าดอกกับประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะพี่น้องคะ
Bani. Okay.
กวนพ่อใหญ่นี่กวนกวนแท้ๆอีหยังนี่อีหยังนี่หูซ้ายหูขวา
Sai, Sai, Sai,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Qua.
อีหยังนี่
Hong, Hong, oder?
หู
Hu,
หูซ้าย
Hu, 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 Qua.
หู ขวา
Hu, Hu, Sai,
อ่าฮะหู
Qua.
เมื่อวานขี่รถมากับลูกพี่น้องคะเมื่อวานขี่รถมากับลูกชายเนาะแล้วก็ที่จริงกะการรถเอาเพื่อที่จะลูกชายขับรถไปถิ่มไว้บ้านเนาะค่ะขับรถไปให้อยู่บ้านเพื่อค่ะเพื่อที่จะให้พ่อใหญ่อ่าขับเที่ยวอยู่ในบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะแต่บัดนี้ความความที่แบบว่าอ่าจังใดล่ะวิไลบ่อยากให้เราขับเนาะค่ะเนาะก็ให้ลูกชายขับพาเที่ยวหันเที่ยวนี่อยู่บ้านเฮาแล้วบัดนี้ก็เลยพากันขับจากบ้านมาเพิ่นบ่อยากนั่งเครื่องเพิ่นก็เลยว่าอ่าอยากเนาะอยากลองเนาะค่ะอยากลองพ่อใหญ่เราอยากลองนั่งรถบ่ให้ลูกไปรับอยู่กรุงเทพเนาะค่ะให้ไปลงไปบ้านแล้วค่ะนั่งรถลงมานำกันขับรถมาจากสารคามมาที่ระยองมาที่หาดรำพึงเนาะค่ะเนาะก็ออกจากบ้านตั้งแต่วันออกจากบ้านวันที่หกตอนเช้าเนาะค่ะแปดโมงเช้ามาถึงระยองก็สี่โมงกว่าห้าโมงเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาถึงก็เช็คอินเรียบร้อยเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วลูกก็ลูกก็กินข้าวแลงอยู่นี่นำกันพอกินข้าวแลงแล้วลูกก็ขับรถย้อนไปอ่าชลบุรีเพราะเขาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่สิอยู่ที่หาดแม่รำพึงหรือว่าหาดนี่อยู่ที่ระยองเฮานี่เนาะค่ะค่ะสิอยู่ฮอดจนถึงวันที่เก้าเนาะค่ะเนาะวันที่สิบแล้วค่ะอายุนี่สี่มื้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอ่านอนอ่าอยู่บ้านอยู่หยังมันกะเพิ่นก็บ่ได้เล่นน้ำทะลงทะเลเพิ่นบ่ได้นั่นเนาะเพิ่นก็อยู่แต่เฮียนล่ะไปไสมาไสอีกอย่างหนึ่งกับบ้านนอกเฮามันบ่มีหม้องเที่ยวหลายนอกจากจะข้ามตัวจังหวัดไปเนาะก็ถามว่าโอเคบ่เราอยู่บ้านเราโอเคเราก็มีความสุขตามอัตภาพที่อยู่ตามเท่าที่วิไลเฮ็ดคลิปไปเห็นล่ะค่ะอาบน้ำก็เป็นฝักบัวอ่าพิเศษนะคะที่วิไลทำสั่งทำสั่งทำจากเยอรมันค่ะโทรมาเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ว่าซั่นว่าวิไลก็เฮ็ดเอาเองต่อเองล่ะค่ะให้เราเนาะค่ะให้เราได้อาบได้หยังเพราะว่าเขาไปในหันเราตักขันบ่เป็นเนาะค่ะตักขันเราก็บ่ถนัดเนาะก็มาอาบแบบนั้นถามเอาฝักบัวใส่บ่เราบ่ต้องเราว่าแค่นี้แค่ใส่ยางหาดก็แค่เราได้ยืนอาบได้หยังแค่เราบ่ได้ตักขันอาบเนาะค่ะเราก็โอเคพี่น้องค่ะมานี่สิอยู่นี่อีกสี่วันเนาะค่ะเนาะในสี่วันพอวันที่สิบตอนเช้าเราก็จะเดินทางไปที่เกาะช้างจังหวัดตราดเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่ามื้อนี้ก็เห็นแล้วเห็นแวบๆบ่ค่ะพี่น้องค่ะนั่นๆๆที่ไรเสเบิ่งเดี๋ยวนั่นเนี่ยพี่น้องค่ะเห็นบ่นั่นค่ะเห็นบ่นั่นๆๆหลังต้นหางนกยูงนั่นสิมีรถอยู่สองคันนะคะมีรถอยู่สองคันนั่นล่ะค่ะจะเป็นตำบักหุ่งบอกแซวอาหงอาหารวิไลเห็นแล้วค่ะวิไลจะลงไปกินตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะพี่น้องพี่น้องก็เห็นแล้วว่ามีรถตำบักหุ่งวิไลสิลงไปซื้อตำบักหุ่งกินเนาะค่ะข้าวเช้าคือของวิไลก็คือตำบักหุ่งอ่ะเดี๋ยวเพิ่นมีปิ้งกงปิ้งไก่พ่อใหญ่ก็สิได้กินปิ้งไก่นำเนาะค่ะแต่ถามว่าข้าวเช้าพ่อใหญ่กินบ่พ่อใหญ่บ่กินดอกมื้อเช้าแม่อ่าชงกาแฟให้กินแล้วเรียบร้อยพ่อใหญ่เรากินแต่กาแฟค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววิไลจะพาลงไปข้างล่างเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปของข้างล่างนำกันพี่น้อง พ่อใหญ่ไปก่อนแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพ่อใหญ่ไปก่อนแล้วเดินมานี่จ้า ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง <laughs> ฝรั่งสิกินหยังฝรั่งฮะ ฝรั่งเจ้าสิกินหยัง <laughs>
ไก่ย่างส้มตำลาบหมูน้ำตกหมูมีหมดเอาหยัง
สั่งอาหารเรียบร้อยก็มานั่งมารอมาท่ากินเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะมองจากอ่าบังกะโลหรือมองจากที่พักมาก็สิเห็นหาดติดกับหาดมันก็สิสบายแล้วก็สะดวกสบายจักหน่อยหนึ่งตรงที่ว่ามันบ่ไกลจากที่พักเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งเราก็มานั่งตรงนี้บ่ได้เสียเงินค่านั่งพี่น้องค่ะเขาให้นั่งฟรีค่ะเพราะว่าเขาก็บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าอันโลน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งนักท่องเที่ยวก็บ่หลายค่ะวิไลก็สั่งตำบักหุ่งกับอันน้ำตกนะคะน้ำตกหมูมานั่งกินผู้เดียวล่ะค่ะโซยๆนั่งกินผู้เดียวแล้วพ่อใหญ่เราก็ย่างไปใส่ของเราหมูค่ะวิไลก็จัดการคนเดียวเลยค่ะอันไปไสหม่องใดหรือว่าไปอยู่หม่องใดก็ตามเนาะค่ะสิ่งที่เฮามักสิ่งที่เฮากินแล้วสิ่งที่เฮาขาดบ่ได้ก็คือส้มตำปูปลาร้าบ้านนอกเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาๆค่ะพี่น้องมากินอ่าน้ำตกหมูกับตำบักหุ่งกับวิไลเนาะค่ะ
กินอิ่มก็ลงได้ค่ะพี่น้องค่ะ ป่านนี้ <laughs> พ่อใหญ่กินบักนัด อนานัดอนานัด กินตำบักหุ่งแล้วตำบักหุ่งกับน้ำตก อืม อืม มักนัดหน่อย แซ่บเอาเท้าเอา อืมอืมอืมเอาเท้าเอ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 า <laughs> อืม เอาละค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็กินตำบักหุ่งกินข้าวกับตำบักหุ่งแล้วก็กินอ่า อ่าน้ำตกหมูเนาะค่ะโอ้แซ่บหลายกุยเอากุยเอากุยเอาพี่น้องค่ะบัดนี้วิไลจะมีเรื่องมาเว้าวิไลจะมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องจักนิดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือว่าการเที่ยวของพ่อใหญ่กับวิไลก็เป็นการแบบว่าแนวพ่อใหญ่เราเกษียณเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เราเกษียณพ่อใหญ่เราบ่ได้เฮ็ดงานแล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เราก็บ่แม่นฝรั่งที่สิมาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะมันก็เลยไม่เหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งวิไลบ่เคยที่แบบว่า วิไลไม่เคยได้พูดถึงความน้อยใจที่ว่าอ่าเป็นเมียฝรั่งที่ไม่ได้แต่งเป็นเมียฝรั่งที่ไม่ได้มีทะเบียนสมรสเป็นเมียฝรั่งที่อ่า อ่าไม่เพียบไม่พร้อมกับคำว่าเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะแม่นอยู่ค่ะคำว่าเมียน่ะเขาต้องแต่งกันเขาต้องตบต้องแต่งมีใบทะเบียนสมรสจดเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะแต่ อันอันที่วิไลเว้านี่มันจะไปกระทบกระทั่งหรือไปสะเทือนหัวใจใครกับวิไลก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ขอโทษอีหลีอีหลอขอโทษกระดอกกระเดียแต่ว่า อ่าอยู่ใครอยู่มันเนาะค่ะพี่น้องคะอันคนที่เพิ่นได้แต่งคนที่เพิ่นได้มีใบทะเบียนกับเพิ่นก็อยู่ในกรอบของเพิ่นเพิ่นก็อยู่ในส่วนของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องอันผู้ที่มากมายหลากหลายบ่แม่นเฉพาะแต่แค่วิไลเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้แต่งก็เช่นเดียวกันเนาะค่ะเนาะแต่หากว่าแต่หากว่า อ่าวิไลก็พอใจในตัวตนที่วิไลเป็นวิไลก็พอใจในตัวตนที่วิไลอยู่เนาะค่ะวิไลพอใจในอ่าในสถานะความเป็นอยู่ของตัวเองเนาะค่ะพี่น้องคะอันที่เอ่อ ที่ว่าอันกระเสือกกระสนอยากไปอยู่ต่างประเทศอย่างถาวรเพราะเขาไม่แต่งเนาะค่ะเนาะกระเสือกกระสนอยากไปอยู่ไปอยู่อันต่างประเทศอย่างถาวรเพราะเขาไม่แต่งอยากจะไปกระเสือกกระสนที่จะพยายามเนาะค่ะพี่น้องคะ โตวิไลนี่บ่ได้พยายามเด้อค่ะพี่น้องถามว่าพยายามบ่ ให้วิไลอยู่ไทยก็ได้บ่ให้วิไลอ่าไปอยู่ต่างประเทศก็ได้วิไลอยู่บ้านเกิดเจ้าของวิไลหังพอใจในในการที่ได้อยู่บ้านเจ้าของให้วิไลเที่ยวไปเที่ยวมา วิไลก็พอใจในการที่เที่ยวไปเที่ยวมา หา ให้ให้วิไลอยู่บ้านให้พ่อใหญ่เที่ยวมาปีละเทื่อปีละเดือนวิไลหังดีคักวิไลหังมักคักพี่น้องคะวิไลยิ่งชอบค่ะเพราะว่าหยังอยู่บ้านเฮาสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บ้านเฮามีพร้อมทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บ้านเฮาอยากกินหยังก็ได้กินอยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะอยากไปไสมาไสก็สะดวกสบายคือกันไม่แตกต่างจากการอยู่เมืองนอกนะคะเนาะอันที่การดิ้นรนหรือว่าการขวนขวายอยากไปอยู่อ่าเมืองนอกอย่างถาวรนั่นก็เพราะว่าฝรั่ง <laughs> พ่อใหญ่เราพยายามเนาะค่ะเนาะ แล้วไอ้ที่บอกว่าอ่า ผู้ชายบ่ายเบี่ยงอยากจะแต่งอยากจะแต่งแทบตายแล้วผู้ชายบ่ายเบี่ยงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันบ่แม่นคำว่าผู้ชายบ่ายเบี่ยงหรอกค่ะหนึ่งเนาะค่ะเนาะ วิไลก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วว่า เพิ่นอยากกินเงินตรงนั้นของเพิ่นโดยที่เพิ่นบ่อยากเอาเงินที่ไปเสียโดยการที่แบบว่าหนึ่งเขาทำงานมาทั้งชีวิตเนาะค่ะเขาทำงานมาทั้งชีวิตเขาทำงานมาค่อนชีวิตของเขาอายุจนหกสิบปีนี่พี่น้องคะอายุจนหกสิบปีอายุจนเฒ่าจนแก่หรือเขาเฮ็ดงานมาขึ้นค่อนชีวิตที่เขาเฮ็ดงานขึ้นค่อนชีวิตที่เขาสิเกษียณนี่เขาได้เงินมาเมียเพิ่นก็บ่อยากให้เงินมันเสียไป มันเข้ารัฐไปโดยเปล่าประโยชน์เมียเพิ่นก็อยากให้ได้เงินตัวนั้น อยากให้พ่อใหญ่ได้เงินตัวนั้นถ้าเพิ่นเป็นอีหยังขึ้นมาเพราะว่าเขารู้ตัวเขาพ่อใหญ่ก็รู้แล้วเพิ่นก็รู้ตัวเพิ่นวิไลเป็นคนที่แบบว่ามาช่วยใช้เนาะเนาะอันเว้าแบบเว้าเว้าแบบว่าเอาง่ายๆซะบ่ได้ มาเฮ็ดอีหยังซอยเขาเจ้า แต่ว่ามาซอยใส่เงินซื่อๆนะคะพี่น้องคะเว้าซื่อๆเว้าอีหลีอีหลอเว้ากระดอกกระเดียซะมาซอยพ่อใหญ่มักใส่เงินซะซื่อๆเถาะอันมาชุบมือเปิบภาษากลางภาษาไทยเนาะมาชุบมือเปิบนะคะพี่น้องคะเพิ่นเฮ็ดร่วมกันมาสองคนผัวเมียเพิ่นเฮ็ดร่วมกันมาเมียเพิ่นก็เฮ็ดค่อนมาทั้งชีวิต ถ้าเพิ่นเพิ่นเป็นอีหยังไปเพิ่นก็บ่อยากให้เงินตัวนั้นเสียไปเพิ่นบ่อยากให้เงินตัวนั้นเข้าไปในรัฐหมดเพิ่นก็อยากให้พ่อใหญ่มักได้ได้เนาะค่ะเนาะเอาเฒ่าเจ้าปากว่างแล้ว
Mm.
ที่นี่ถามว่า อ่าแม่นอยู่ค่ะ การแต่งงาน การแต่งงาน การจดทะเบียนสมรสมันก็เป็นหนึ่งการันตี เพื่อที่ว่าชีวิตในอนาคตต่อไปมันอาจจะดีขึ้นถ้าไปอยู่ต่างประเทศพี่น้องคะแต่ถามว่าบ่แม่นเฉพาะตะวิไลเนาะค่ะพี่น้องคะบางคู่ที่เขาแต่งงานไปอยู่ยันต่างประเทศบางคู่เขามีทะเบียนสมรสหรือการแต่งงานก็ไม่สามารถจะรันจะจะการันตีได้ทุก ๆ อย่างเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งบางคนประสบปัญหากับชีวิตประสบปัญหากับการแต่งงานประสบปัญหากับคู่ชีวิตในการไปอยู่ต่างประเทศ ทุกคนก็มีภาวะมีอีหยังเขาเอิ้นมีปัญหาแต่ละปัญหาแตกต่างกันไปเนาะสำหรับวิไลกับพ่อใหญ่แปดปีเต็มๆวันที่ยี่สิบสี่กันยาที่ผ่านมานี่ค่ะเนาะพี่น้องคะวิไลกับพ่อใหญ่แปดปีเต็มๆที่อ่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนาะค่ะ <laughs> ร่วมทุกข์ร่วมสุขว่าซั่นมีแต่มาชุบมือเปิบใส่เงินเขาซื่อๆล่ะค่ะตัววิไลนี่ เอาเถ่าเอาเอาอ้ำ <laughs> อ้ำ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  <laughs> อันก็คือวิไลมาชุบมือเปิบกันใส่เงินนำเขาซื่อๆล่ะค่ะพี่น้องก็เว้าซะซื่อๆซะเนาะแปดปีที่คบกันมาแปดปีที่อ่าอยู่ด้วยกันมาถึงจะเที่ยวไปเที่ยวมา แต่ก็การเที่ยวไปเที่ยวมาแบบมีความสุขเนาะค่ะเนาะใช้ชีวิตไปเที่ยวไม่มีไม่มีแก่นสารอ่าเที่ยวตลอนตลอนอีกหน่อยเขาเบื่อเขาไม่หยุดเที่ยวเขาก็เบื่อเขาก็ทิ้งโอ้ยแม่นเพิ่นถิ่มเพิ่นปะวิไลวิไลก็บ่ได้ว่าดอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะวิไลโกยมาหลายแล้ว <laughs>
Hey, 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 hey.
แพง woman นะแพง woman นะแพง
Peng.
<laughs> แพง woman ไหม
Hä?
teuer woman นะ
Ja, ja, ja.
แพง woman ไหม
Ja, ja, Peng.
แพง <laughs> แพงแพงมากไหม
Peng. Peng mag mai.
แพงมากมาก <laughs> เออ
Was heißt mag mai?
viel
Hä?
อ่า so teuer <laughs> แพงมากมากนะ
Viel. Ah, ja. Ja.
<laughs> เอาเท่าเอาอ้าม <laughs> เจ้าสิได้โกนเข้าเลยเด้มื้อแลงนี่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 ไอวิเซียนนะ
Ja, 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 ja.
ไอวิเซียนเอ่อนั่นล่ะค่ะ คือพ่อใหญ่ว่าล่ะค่ะ แม่นเพิ่นปาเพิ่นถิ่มวิไลวิไลก็บ่นั่นดอกก็วิไลโกยมาหลายแล้ว <laughs> เอาก็เว้าไปเนาะค่ะก็ธรรมดาละเนาะการมาใช้ชีวิตร่วมกัน ถึงจะไม่ได้แต่งงานวิไลก็พอใจในตำแหน่งที่วิไลเป็น ถามว่าการที่เราอยู่แบบนี้พ่อใหญ่กับวิไลอยู่แบบนี้หลบๆซ่อนๆบ่โอ้ยบ่แม่นดอกมันสิหลบสิซ่อนได้จังไดค่ะ ไปแต่งงานหลานเพิ่นเมียเพิ่นก็ไป ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เมียเพิ่นก็ฮู้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เมียเพิ่นก็ฮู้จัก แต่ว่าฝรั่งน่ะเขาอยู่เขาเลิกกันไปแล้ว ถึงเขาจะไม่หย่ากัน เขาเป็นเพื่อนกันเขาช่วยเหลือเจือจุนกันมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเราเป็นเรามาเป็นแฟนคนใหม่เราก็อยู่ในส่วนของเราเราไม่ไปก้าวก่ายเนาะค่ะถามว่า ถ้าวิไลสั่งห้ามพ่อใหญ่เจ้าข่อยบ่ให้เจ้าไปซอยเมียเจ้าเฮ็ดนั่นข่อยบ่ให้เจ้าไปซอยเมียนั่นเจ้าเฮ็ดอันนี้ข่อยบ่ให้เจ้าไปซอยเมียเจ้าเฮ็ดอันนั้นข่อยบ่ให้เจ้าไปซอยอันเมียเจ้าเฮ็ดอันนี้ข่อยบ่ให้เมียเจ้าไปเอ่อขนของซอยเมียนั่นไม่เป็นนิสัยสันดานของวิไลค่ะบ่แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเขาเขา เขามีความคิดที่ดีที่จะให้ผู้ชายคนนี้อ่าและ ในอนาคตถ้าเขาเป็นอะไรไปเขามีความคิดที่อ่าเป็นห่วงในสามีเขาในเรื่องที่แบบว่าเขาว่าอยากให้เงินที่เขาสร้างมาเนี่ยมันเปล่าถิ่มไปลูกก็บ่ได้ได้แต่ผัวเพราะว่านั่นมันคือจุดคำว่าเงินพอหมายเนาะค่ะพี่น้องคะมานี่เพียโตวิไลเองนี่ถ้าพ่อใหญ่ได้เงินตัวนั้นถ้าถ้าถ้าอ่าเมียเพิ่นเป็นหยังไปถ้าพ่อใหญ่ได้เงินตัวนั้นพี่น้องคะคนที่มาใส่มาซุมมือเปิบคือคืออีวิไลนี่ค่ะอีวิไลนี่ค่ะมาซุมมือเปิบมาใส่เงินตัวนั้นนำพ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเอาละค่ะก็เว้าซื่อๆล่ะค่ะแต่ว่าถามว่า no สน no care วิไลบ่สนดอกค่ะอันน่ะเอาเว้าซะซื่อๆผู้ใดสิว่าจังใดหรือว่าสัมภเวสีตนใดสิมาเฮามาหอนวิไลก็บ่ใส่ใจเนาะค่ะพี่น้องคะใช้ชีวิตมีความสุขการเกษียณของฝรั่งก็คือกินเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตกับการเที่ยวเมื่อเวลามันมีนะคะเนาะเมื่อเวลาที่จะได้เที่ยว ถึงเขากลับไปเขาทำงานถึงจะไม่ใช่งานหนักเป็นแค่งาน mini job นั่นก็คืองานที่เขาชอบนั่นก็คืองานที่เขาอยากจะทำเขาไม่อยากให้เวลามันทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะเนาะ อ่าคือว่า ถึง ก็บ่ได้เฝ้าบ้านบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะบ่ได้ทำความสะอาดบ้านถูบ้านงอกๆๆๆตลอดไปดอกค่ะมีก็บ่ออกอยากออกเที่ยวก็เที่ยวแรงขายังมีกำลังยังใช้ได้กำลังยังดีก็เที่ยวกันเถอะค่ะเนาะพี่น้องค่ะว่าแค่เฉพาะคู่ของวิไลหรอกคู่อื่นเขาเจ้าก็เที่ยวคือกันเนาะถ้าอ่าอ่าอ่าสามีฝรั่งเกษียณเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันอันนี้บ่แม่นสามีเด้นี่ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน
Ich weiß nicht.
<laughs> Nein, ist is my du hast uh, du hast die Frau, die Frau, ja.
Mhm.
Aber ich ich kam das Song habe ich gesagt ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหนคงไม่ได้รับโทษได้คงบ่ลงโทษได้ดอกค่ะพี่น้องคะเอาค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ เจอกันอีก สองสามมื้อก็ยังอยู่นี่แหละค่ะยังอยู่ที่อ่าหาดเบญลำพึงหรืออยู่ที่ระยองนะคะพี่น้องคะต่อไปก็จังหวัดตราดหรือว่าเกาะช้างค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอามาเด้อค่ะหมักนัดสับปะรด
Sapparot. Sapalot.
<laughs> สับปะรดเอาเอาเอาอีกลีบดี <laughs> อีกลีบดี
Ähm. Scha, scha.
<laughs> เอาค่ะพี่น้องคะรักนะจุ๊บจุ๊บเช้าเช้าให้มา
Chup, chup.
จุ๊บจุ๊บ